สวัสดีครับภาพที่จะเห็นนะครับ เจ้าแม่กวนอิมที่มี ลักษณะต่างๆที่โชว์อยู่ในศูนย์พระของคุณหญิงพระเครื่องนะครับคุณหญิงพระเครื่องมี รูปแกะสลักเจ้าแม่กวนอิม อยู่สองเนื้อนะครับอันนี้เป็นเนื้อหยกน้ำผึ้งนะครับ ถ้าใครจะเช่าบูชา3องค์นี้นะครับ ไม่แบ่งแยกเช่านะครับจะให้ยกไปทั้ง3องค์นะครับ ศาลเจ้าไหนดูอยู่นะครับ นี่นะครับมาดูได้นะครับ มี2แบบนะครับหยกน้ำผึ้งกับ หยกน้ำนมนะครับนี่ที่คุณหญิงได้มาจากบ้านผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาฝาก ให้คุณหญิงเปิดให้เช่าบูชานะครับ วันนี้ผมจะมาคุยกับคุณหญิงเรื่อง พระสมเด็จพิมพ์สองหน้า นี่นะครับ พระสมเด็จพระหลวงปู่ทวดพิมพ์สองหน้าเนื้อสมเด็จ อย่างที่เห็นนี่เลยนะครับ เก๊แท้อย่างไรเดี๋ยวเราจะมาให้น้องแฟร์ มา อธิบายให้ FC ฟังนะครับนี่อย่างที่เห็นนี่นะครับ มีพร้อมใช้ด้วยนะครับวันนี้ผมไม่ได้กินยาถ่ายพยาธิมา มีพยาธิผักขออยู่ในตัว เดี๋ยวจะขอไปแขวนไว้ที่รถหนึ่งองค์นะครับ นี่ ก่อนอื่นนะครับขอบอกบุญงานกฐินสามัคคี นี่เพื่อจังหวัดชายแดนที่เกิดสงครามนะครับ จังหวัด สุรินทร์ อำเภอสังขะ ตำบลดอนขอนแตกนะครับ วัดผักใหม่พุทธาวาสที่คุณหญิงรับเป็นประธาน อุปถัมภ์ทอดกฐินสามัคคี วันที่ 1-2 พฤศจิกายนนี้นะครับ ใครที่ร่วมบุญ ตั้งกองกฐิน1กองกองละ 1,999 บาทนะครับ จะได้พระสมเด็จ พร้อมใช้นะครับเลี่ยมกรอบไมครอน นี่นะครับเป็นงานจิวเวลรี่1องค์นะครับ มีทั้งหมด5พิมพ์หรือเลือกพิมพ์ได้นะครับโทรมาคุยกับ เจ้าหน้าที่พนักงานที่นี่นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นกล้องให้ดูนะครับ การให้บูชาพระของ ศูนย์พระเครื่องคุณหญิงนะครับ จะอธิบายด้วยการขึ้นกล้องทุกองค์ แล้วก็เชิญอาจารย์ไพศาลมุสิกโพดก มาช่วยอธิบายรวมทั้งมีโครงการที่จะไปตรวจสอบธาตุกับรอเลนตัน ให้เป็นเรื่องเป็นราวเพื่อความสบายใจนะครับ แท้ระดับธาตุแท้ตลอดชาตินะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่อง พระหลวงปู่ทวด พิมพ์สองหน้ากันนะครับ สวัสดีครับน้องแฟร์สวัสดีครับคุณหญิงครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าน้องแฟร์
สวัสดีค่ะ
คุณหญิงพูดถึงงานบุญกฐินก่อน
ค่ะรอบนี้นะคะหญิงจะเชิญชวนร่วมบุญกฐินในวันที่1 ถึง 2 พฤศจิกายนนี้นะคะ
ครับ
ณวัดผักไหมพุทธาวาสค่ะสร้างอาคารเรียน
ปริยัติธรรมค่ะเป็นแผนกธรรมนะคะ
ค่ะ
ปีที่แล้วก็ไปทอดมา
ใช่ค่ะ3 ปีแล้วนะคะ
ทอด3 ปีแล้ว
3 ปีที่ติดต่อกันเป็นเจ้าภาพใหญ่ค่ะ
คือนี่นะครับปีนี้ก็อีกปีหนึ่ง
ใช่ค่ะแล้วก็รอบนี้เราจะมีพระองค์ครูนะคะ1,000กองละ1,999 บาทนะคะรับพระสมเด็จพิมพ์องค์ครู อย่างมีลุงพุทธเสียดมอธิบดีวาสนานะคะเลี่ยมกรอบ กันน้ำให้เรียบร้อยนะคะพร้อมบูชาเลย
พร้อมส่ง
ใช่ค่ะท่านใดสนใจก็สามารถร่วมบุญกับเราได้นะคะ
มีประมาณกี่องค์คุณหญิง
ก็หญิงตั้งไว้
200 องค์
200 กองค่ะ
200กอง
ใช่ค่ะ
ก็คือถ้าใครออกพรรษาแล้วมาไม่ได้นะครับ
ค่ะต้อง
โดนองค์ละ 2,999
ใช่ ใช่ค่ะ
น้องแฟร์อธิบายพระชุดนี้ให้ฟังหน่อย
ค่ะเดี๋ยวเราขึ้นกอง
นี่ คืนกองอธิบายให้ฟัง
จะขึ้นกล้องให้ดูนะคะท่านจะมีทั้งแบบองค์เปลือยแล้วก็เลี่ยมกรอบนะคะ 1,999 บาทนะคะมีใบเซอร์รับรองให้นะคะเป็นพระแท้นะคะ
ค่ะ ค่ะใบเซอร์ก็สามารถออกได้
คุณ ใช่
เดี๋ยว
คุณ
ขึ้นกล้องให้ดูหน่อย
แล้วเอาเปลี่ยนพระก่อนลูก
โอเค
มีพิมพ์ลุงพุทธไหมเอาพิมพ์ลุงพุทธพิมพ์
เอามาขึ้นสักกล้องสักอันหนึ่งก่อน
อ่ะพิมพ์ลุงพุทธเลย
เป็นพิมพ์ลุงพุทธนะคะ
นี่ ลุงพุทธลงนี้ดีกว่านี่มีร่องด้วย
อืม
โอเค อันนี้เป็นเนื้อ เมื่อกี้อาจารย์ไพศาลคลิปก่อนหน้านี้อาจารย์ไพศาลบอกว่าเป็นเนื้อ ผงเกสรนะคะ
ใช่ค่ะ เนี่ยเป็นเนื้อผงเกสรนะคะเนื้อจะมีการแตกลายแบบนี้เลยพิมพ์ทรงองค์พระชัดเจนนะคะ จะเห็นว่าตัวลำตัวขององค์พระนะคะอกจะเป็นอกร่องนะคะ ใบหน้าจะเป็น
เดี๋ยว
เหมือนสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะคะ
ข้างหลังกัน เรามาส่องดูมวลสารกัน
เดี๋ยวขยายให้ดูมวลสารใกล้ๆองค์พระเลยนะคะ จะเห็นว่ามีเม็ดมวลสารนะเป็นเม็ดเล็กๆแบบนี้นะคะเนื้อจะมีความเก่ายุบตัวย่นตัวนะคะตามกาลเวลาเลยนะ
เม็ดสีแดงเม็ดอะไรคะ
เม็ดสีแดงนะคะจะเป็นเศษพระกำแพงค่ะเป็นเม็ดมวลสารของพระสมเด็จนะคะ
มีเม็ดอะไรบ้าง
นะ โดย เม็ดมวลสารของพระสมเด็จนะคะจะมีเม็ดแร่เหล็กไหลนะคะเม็ดพระเรียกว่า
พระซุ้มกอ
พระซุ้มกอพระกำแพงนะคะมีเศษเม็ดหยกนะคะเป็นส่วนผสมนะเป็นเม็ดมวลสารนะคะ
พระกำแพงค่ะใช่ องค์นี้จะเห็นได้ชัดเลย
ใช่ค่ะจะเห็นได้ชัดเลยว่ามีเม็ดมวลสารเป็นเม็ดเล็กๆอยู่ทั่วทั้งองค์พระเลยนะคะ
อันนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่ เกศทะลุซุ้มพิมพ์ฉายาว่าลุงพุทธใช่ไหมคะ
เป็น ใช่ค่ะองค์นี้นะคะ พิมพ์ทรงองค์พระสวยนะคะนี่นะงดงามมากเลยแล้ว อาจารย์ไพศาลนะคะ ได้ทำการตรวจสอบหยอดน้ำยานะคะ
เดี๋ยวเราหยดน้ำยาอีกรอบหนึ่งไหมคะ
ไม่ต้องละ
เอาไม่ต้องแล้ว <laughs> โอเค
<laughs> เดี๋ยวพระเสียหาย
ให้เขาดูด้านหลังนิดนึง
ด้านหลังนะคะ
พิมพ์เสือดุม อันนี้
จะเป็นด้านหลังนะคะ
ผู้จา
เห็นว่าเนื้อมีรอยแตกแยกยุบตัวย่นตัวแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ
จะเห็นว่าเม็ดมวลสารนะคะ จะมีทั่วทั้งองค์พระเลยนะ นี่เลยนะคะ
เนี่ยใครร่วมบุญทอดกฐินนะคะ สามารถเลือกได้นะคะ มีกรอบกับไม่มีกรอบค่ะอาจารย์
มีกรอบกับไม่มีกรอบ
ใช่ค่ะแต่ในราคา
แล้วจะ
ส่งถึงบ้าน
1,999 ส่งฟรีค่ะ
มีก็อีก2 เดือนก็ถึงแล้วในกฐิน
ใช่ค่ะ
อีก2 เดือนนะครับ
นะคะ
อีกพิมพ์หนึ่ง
อีกพิมพ์หนึ่งอีกพิมพ์หนึ่ง
อีกพิมพ์หนึ่ง เป็นพิมพ์
เดี๋ยวหลวงปู่ทวดเดี๋ยว
เป็นพิมพ์
อีกพิมพ์หนึ่งนะครับ
อันนั้นมันมีพิมพ์
พิมพ์พุทธมันอยู่ในนี้
เสือดม
พิมพ์เสร็จเลย
ดูอีกพิมพ์หนึ่งนะคะ นี่จะเป็นพิมพ์เสียดมนะองค์นี้นะคะ
น้องเฟย์เสียงดังหน่อย ขอเสียงหน่อย
นี่นะคะพอพักใบหน้านะจะมีลักษณะกลมนะคะ
องค์นี้เป็นพิมพ์อะไรคะ
เป็นพิมพ์เสียดมค่ะนี่ค่ะ
เป็นพิมพ์เสียดมนะคะ
ใช่ เนื้อจะเป็นเนื้อเดียวกันเลย เป็นเนื้อผงเกสรนะคะ
ค่ะ ผงเกสรเช่นกัน
ใช่ มีเส้นสังกะสีนะคะ จะเห็นว่าตรงแขนลำตัวเขาเป็นลักษณะเหมือนสี่เหลี่ยมนี่นะคะ ให้ดูเม็ดมวลสารกันใกล้ๆเลยนะ จะเห็นว่าเนื้อจะมีการยุบตัวย่นตัวนะคะ นี่จะเป็นส่วนของเป็นเศษพระกำแพงนะคะ เม็ดแร่เหล็กไหลนะ เนื้อจะมีให้ขึ้นแบบนี้เลยนะคะ ถือว่าเนื้อสวยมากเลยนะคะ เนื้อจะมีการแตกตัวยุบตัวนะคะ แบบนี้ทั่วทั้งองค์เลยนะ
กด เหี่ยว
เม็ดสีส้มตรงนี้จะเป็นเศษพระกำแพงนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันนะคะ นี่จะเป็นด้านหลังนะ นี่จะเป็นเศษเม็ดหยกนะคะ นี่นะ เป็นเม็ดมวลสารของเนื้อพระสมเด็จนะคะ
ค่ะ ผงพุทธคุณก็มี
นี่ค่ะ เป็นผงพุทธคุณนะคะ
ค่ะ
นะท่านใดสนใจนะคะ พระสมเด็จนะคะเป็น
สามารถร่วมบุญกับเราได้
ใช่สามารถร่วมบุญกับเราได้นะคะ กองละ 1,999 บาท มีใบเซอร์รับรองนะคะ มีลายเซ็นของคุณหญิง และของอาจารย์ไพศาลนะคะยืนยันรับรองพระแท้นะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามีอะไรมานำเสนออีกคะ
สิ่งที่เป็นประเด็นตอนนี้นะคะ
ค่ะ
สำคัญนะคะต่อประเทศชาตินะคะ เป็นชุดนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะคะที่
คุ้มครอง
ใช่คุ้มภัยนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ เรื่องโชคลาภเมตตามหานิยมเหมือนกัน
ค่ะ ตอนนี้เกิดสงครามกันอยู่ด้วยค่ะ
เป็นหลวงปู่ทวดสองหน้าด้วย ใช่สงครามชายแดนนะคะ เขากำลังตามหากันเลยนะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะสอง
ค่ะ
พิมพ์สอง
หน้า
หายากนะคะ
หน้า
ใช่
พิมพ์สองหน้า พิมพ์ที่หายากหน้าเดียวก็ขายไม่ได้อยู่
ปกติ ใช่
เป็นเนื้ออะไรเนี่ย
เป็นเนื้อสมเด็จค่ะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นกล้องให้ดูนะครับ
เป็นลงรักปิดทองรองชาติด้วยนะคะ หายากมากๆเลย องค์ไหนดี
องค์ไหนดีเอาเลยเอาองค์ไหนก็ได้สุ่มเอา
องค์ไหนดี
สมเด็จเป็นเนื้อพระสมเด็จ
ใช
ลงรักปิดท่องลงชาติ
นี่จะเป็นหน้าพระพักตร์ของหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นสองหน้านะ จะเห็นว่าเศษลงรักของเขานะคะ จะมีการหลุดล่อนนะคะ ตามกาลเวลาเป็นลงรักเก่านะคะ จะสังเกตได้ว่าจะมีคราบแคลไซต์นะคะ ขึ้นตามร่องขององค์พระแบบนี้เลยนะคะ นี่จะเป็นเนื้อนะคะ เนื้อจะมีความหนึบนุ่มนะคะ แล้วก็มีการยุบตัวย่นตัวแบบนี้เลยนะคะ
อันนี้ลักษณะเป็นเรเดียวกับเนื้อสมเด็จ
เนื้อพระสมเด็จเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
อีกหน้าหนึ่งอันนี้หน้า
อาจจะมีคราบยางรักด้วยนะคะ อีกด้านหนึ่ง จะเป็นพิมพ์เดียวกันเลยนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะ
แล้วก็จะหลุดล่อนไปตามกาลเวลา
ใช่ อันนี้จะเป็นเม็ดแรกกับยายักษ์หรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ เป็นส่วนผสมของหลวงปู่ทวดเหมือนกันนะคะเขาใส่มาผสมกันนะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ องค์นี้ถือว่าสวยมากเลยนะคะ เป็นเนื้อสมเด็จนะคะ มีผสมแร่กับยายักษ์ของหลวงปู่ทวดด้วยนะคะ
แล้วก็จะมีมวลสารอื่นๆมวลสารพุทธคุณ
ใช่ค่ะ เป็นมวลสารพุทธคุณของพระสมเด็จนะคะ
ใช่ค่ะ
องค์นี้จะเห็นว่าลงรักนะคะ หลุดร่อนเก่าสวยมากเลย แล้วมีตะกรุดด้วยนะคะ ตรงเขาเรียกว่า ตรงฐานด้านล่างใช่ไหมคะ ที่ว่า
ฐานบัวอ๋อฐานก้น
ก้นนะ เป็นก้นนะคะ
มีตะกรุดคู่
มีตะกรุดด้วย เป็นตะกรุดคู่แบบนี้นะคะ นี่นะ
ค่ะ
มีตะกรุดคู่ด้วย
คนกำลัง
ใช่
ใช่ค่ะ มีตะกรุดคู่
ยิงยิงไม่เข้าแน่นอนอันนี้
ครับ นี่นะครับ
นี่นะคะ คนตามหากันเยอะมากๆเลยนะคะ
ครับ อันนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
1,999เช่นกันค่ะ
1,999 แบบเลี่ยม
19 ใช่ค่ะ
ค่ะแบบเลี่ยมค่ะ
ครับ
แบบใส่กรอบก็มี
เดี๋ยวน้องแฟร์สุ่มหยิบตรวจให้ดูอีกองค์หนึ่ง
1,999 เอาหยิบมาอีกองค์หนึ่ง
อีกองค์หนึ่งสุ่มให้ดูอีกองค์หนึ่งนะครับ
ว่าเนื้อเหมือนกันไหมเอาสองหน้า
ดูอีกองค์หนึ่งนะคะ
แต่เรามีหน้าเดียวด้วยเอาสองหน้าขึ้นก่อนลูก
โอเค
ขึ้นสองหน้าไปก่อน
นี่จะเป็นอีกองค์หนึ่งนะคะ จะเห็นว่าพิมพ์ทรงเหมือนกันเลยนะคะองค์นี้นะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อสมเด็จนะคะ มีแร่กาบยายักษ์ด้วย นี่องค์นี้พิมพ์ทรงชัดเจนเลยนะคะ เป็นหน้าพระพักตร์ของหลวงปู่ทวดนะคะ เศษลงรักมีการหลุดล่อนนะคะ นี่จะมีคราบยางรักด้วยนะ นี่นะคะ นี่จะเป็นหลวงปู่ทวดฐานบัวนะคะ เนื้อสวยมากเลยนะคะ คุณหญิงอันนี้เป็นเนื้อสมเด็จนะคะ
ใช่ค่ะเนื้อ เขาเป็นเนื้อพระสมเด็จ
นี่อีกด้านหนึ่งนะคะ จะเห็นว่ามีคราบยางรักนะคะ มีคราบแคลไซต์ขึ้นตามร่ององค์พระแบบนี้ด้วยนะ
เดี๋ยวเรามาดูพิมพ์นี้กันอีกพิมพ์หนึ่งจ้ะอันนี้หน้าเดียว
นะคะ อีกพิมพ์หนึ่งนะคะ จะเป็นหลวงปู่ทวดหน้าเดียว
ใช่ค่ะ
เป็นหน้าเดียวที่ด้านหลังฝังตะกรุดมหาปราบ
ดอกเดียว
อันนี้มี
หน้าเดียวค่ะหน้าเดียว
อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดหน้าเดียวค่ะลง
เอ้ยหน้าเดียวเหมือนกัน
หน้าเดียวค่ะ
เมื่อกี้สองหน้า
เอ้ยหน้าเดียวนี้ขายเท่าไหร่
ก็ให้ราคาเดียวกันค่ะ
1,999 บาท
ใช่ค่ะ
ค่ะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นลงรักปิดทองร่องชาติเหมือนกันตรงนี้
เหมือนลูกค้าท่านใดที่ว่าไม่รับพระสมเด็จแต่ว่ารับพระ หลวงปู่ทวดก็สามารถร่วมบุญกับเราได้นะคะ
ใช่ อันนี้คือ
ร่วมบุญได้เช่นกันค่ะ
เราเปิดให้ร่วมทำบุญเพื่อสมทบทุนนะคะ
สร้างอาคารเรียน
ใช่
ปริยัติธรรม
อย่าให้คุณหญิงพูดนะ พูดไม่ถูก
แผนกอะไรนะ
แผนกทำค่ะ
แผนกนักธรรม
นี่นะคะ จะเห็นว่าเนื้อจะมีการยุบตัวย่นตัวแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อสมเด็จเหมือนกันนะคะตรงนี้ จะเห็นว่าเนื้อองค์พระจะมีความหนึบนุ่มนะคะ จะเห็นว่ามีเม็ดมวลสารด้วยตรงนี้เป็นเม็ดเล็กๆนะคะ จะเห็นว่าลงรักจะมีการยุบแบบนี้นะคะ ย่นหลุดล่อนตามกาลเวลานะคะ ลงรักจะเป็นลงรักเก่านะ ท่านใดที่ดูเนื้อพระเป็นจะรู้เลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ฝังตะกรุดด้วยไหม
ตะกรุดมหาปราบค่ะ
ด้านหลังเป็นตะกรุดมหาปราบค่ะ ด้านหลัง
มีฝังตะกรุดไว้ด้านหลังนะครับ
ใช่